โอเคสวัสดีครับพบกับช่องของลุงสองสองน้ำนะมา จบกันไปแล้วนะกับตะกี้นะคู่รักนะกำไรมาอยู่นะเมื่อกี้เราค้างกันอยู่นะในช่องหลักนะตอนนี้มาช่อง V1 นะจะจัดต่อเลยเหมือนที่บอกไว้นะเมื่อตะกี้เห็นแล้วแวบๆเนี่ยเกมหนูแห่งโชคลาภกำลังมาอยู่นะเอาเป็นว่าไม่เสียเวลาดีกว่าเดี๋ยวลุงขอจัดเกมหนูแห่งโชคลาภต่อเลยอีกสักเกมนะเอากำไรเมื่อตะกี้มาแบ่งมาเล่นสักบางส่วนแล้วกันนะจะดูว่ามาตามจากข้อมูลในกลุ่มไหม ก่อนจะ Lucky Time เข้ารอบ 10 โมงเช้านะก็ถือว่าเล่นค่าเวลารอ Lucky Time ไปในตัวนะถ้าเกิดใครสนใจเข้ากลุ่มแบบนี้นะลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะก็รับชมคลิปเหมือนเดิมอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะช่องอาถรรพ์ช่องนี้นะ ออกตัวทีไรนะแพ้ทุกทีเลยนะวันนี้หวังว่าคงจะชนะกลับมานะเพราะได้ข้อมูลดีๆจากในกลุ่มมานะ50หมุนไปเลยโลก ไม่มีคูณ10ก็จริงนะเกมนี้ล่าสุดเล่นไม่ชนะเอา ลองดูแก้ตัวกันใหม่มันต้องมีวันเป็นของเรามั่งแหละวะ ติ้งต่างนะตีทุนว่า300บาทถ้วนเอ้ย 3,000 บาทถ้วนนะ ถั่วมาก่อนลูกขยับมา อย่างน้อยๆนะถ้าเกิดจะแพ้ก็ขอให้เล่นให้เต็มที่ให้มันสนุกก่อนละกัน เข้าฟรีสักรอบสองรอบนะลุ้นกันเลยนะตั้งแต่ต้นนะ เป็นอีกหนึ่งเกมโบราณเลยเกมนี้มาตั้งแต่สมัยรุ่นแรกๆเลยมั้ง ฟอร์จูนเกมแรกอะตระกูลนี้คือตัวนี้คือเกมแรกแล้วก็มาฟอร์จูน ไอชื่อไอ้นี่ฟอร์จูนอะไรฟอร์จูนไอ้หนูนี่แหละแล้วก็ Ox นะงัวแล้วก็ Rabbit แล้วก็ Tiger มากันเรื่อยตระกูลนี้ นึกอะไรไม่ออกก็เปลี่ยนตัวสัตว์มาอย่างเดียวนะ แต่อัตราการจ่ายแม่งยังแกว่งอยู่เหมือนเดิมนะ เกือบได้ทองไปดอกนี้ ขยับทีละนิดขยับทีเบ่งรอบสอง และก็ไม่กระโดดขึ้นไปนะ จริงๆอ่ะลุงเคยมีความคิดนะเว้ยว่าจะเล่นทีเดียว4ตัวพร้อมมาเลยนะทั้งหนูทั้งงัวทั้งกระต่ายทั้งเสือนะดูว่าอันไหนจ่ายดีสุดนะแต่พอมันนั่งคิด ยังใช้ทุนเยอะนะแล้วก็เดี๋ยวกลายเป็นว่า ไปขัดกันอีกเกมนี้ดีเกมนี้ไม่ดีจริงๆอัตราการจ่ายมันอยู่ที่ช่วงเวลานะลุงอยากจะให้คิดแบบนี้กัน ดูช่วงเวลาไหนเกมไหนจ่ายแล้วก็เลือกเล่นตามกันดีกว่าเหมือนที่บอกว่าทำไมเราต้องมีกลุ่มก็เพราะแบบนี้ไง ไม่รู้เกมนี้ช่วงเวลาไหนกำลังจ่ายอยู่ดูข้อมูลไปหาข้อมูลไปนะ อันนี้คือข้อมูลในกลุ่มมาอยู่นะแต่อาจจะดีเลย์ไปหน่อยนะก็ จังหวะด้วยนะลองดู มา ประทัดกับทัว โอ้โหทองมาสวยจัดนะแบบนี้2แถวเลยนะ ตรงกลาง1ทะแยง1นะ400 บาทกับเบ็ด10เอาไงล่ะ เอาไงล่ะตาการจ่ายในเมื่อมาอยู่ไม่ต้องไปง้อข้างในนะเอาข้างนอกกันก็ได้นะ มากันต่อไหมโอ้โหทองไม่ติดมานะ แต่ก็ไม่แปลกหรอกช่วงแรกอ่ะแบบนี้ประจำเนี่ยเกมของ PG อ่ะ มากันแบบโอ้ยกูต้องรวยแน่เลยวันนี้เป็นวันของกูนะสุดท้ายแม่งตอนจบ ตายไม่สวยประจำเลยนะยังไงก็ดูทุนกับเบ็ดให้ ไปแบบ ไปแบบเหมือนกันหน่อยนะไปแบบ เขาเรียกอะไรวะสับ ไปแบบสัมพันธ์กันนะริ้วล้อกันหน่อยแล้วกัน อย่าให้เบ็ด สูงกว่าทุนมากนะอย่างน้อยๆประคองประคองกันไปส้มมาก่อนลูก กำไรเมื่อเช้ามา 5,000 นักตีว่าติ้งต่าง 5,000 นั่นแหละ แบ่งมา 3,000 มาเล่นเกมหนูอีกหวังว่าแม่งย่างจะสานต่อให้นะยังไม่กระโดดทีนะ คู่รักเข้าฟรีแค่ครั้งเดียวนะแต่ครั้งเดียวคือ 9,000 เว้ยขิงก่อนเห็นไหม ยังไม่ทันไรเราขิงอีกเกมหนึ่งแล้ว ตอนนี้ตามทุนอยู่ประมาณ200 บาทนะเบ็ด20นะ ทัวกับไอ้ส้มมาต่อลุ้นลุ้น มึงก็เบ่งเกินอ่ะแต่ยังไม่กระโดดสักทีนะ มาทองมาก่อนเอามาอีกเอามาอีก ดอกนี้เบ็ด20นะ400นะเมื่อกี้เราเล่นเบ็ด10 2แถวได้400เหมือนกันนะอันนี้แถวเดียวนะถ้าเข้า2แถวก็800นะ ยังจ่ายอยู่ ถ้ายังมีกำไรวันนี้เล่นยังไงก็สนุกอะนะปาทัดมาก่อนดอกนี้อีก60ถั่วมา12ถั่วถูกอยู่แล้ว จริงๆอ่ะอะไรมาก็ได้มีคำนวณลุงสนุกหมดแหละถ้ามีคำนวณอ่ะ ยิ่งมีกำไรเปิดหัวมาแบบนี้ยิ่งเล่นมันวันนี้น่าจะได้ทั้งวันล่ะเนี่ยดูทรงละ มากันต่อส้มใสๆ Lucky Time รอบแรกเดี๋ยวถ้าเกิดมีแปะเราจะไปเล่นแปะกันนะแต่ยังไม่รู้นะว่าจะมีเกมอะไรบ้างอยากเล่นแปะว่ะเอาจริงๆ ช่วงนี้รู้สึกว่าไม่ชนะแปะมาสักพักแล้วนะ ตกดำซะบ่อยเกินหลังๆอ่ะ ตีว่าตอนนี้เบ็ด20เสมอทุนอยู่เอาให้ไม่ขาดทุนเยอะนะ เบ็ด20 50หมุนนี่ก็1,000อยู่นะถือว่า มีการได้เสียแบบนี้ถือว่ายังโอเคอยู่นะยังมองว่ามีการจ่ายโอเคอยู่สำหรับลุงนะขอเล่นเบ็ด30นะ50หมุนนะปรับเท่ากันหมดนะทั้ง3เบ็ดเบ็ดที่3มักจะเข้าฟรีหรือว่ามี รางวัลก้อนโตนะลองดูกันว่ารอบนี้จะติดไม่ติดแม่นะคิดว่าทองเห็นมึงมองขึ้นไปข้างบนวายเชื่อมติดอะไรมาไหมส้มอย่างเดียวโหติดทั้งทีแม่งติดของถูกจัด ถุงทองมา108มันต้องจ่ายแบบนี้ดิไอ้หนู ไอ้หนูจริงด้วยเว้ยมันเป็นหนูอ่ะ เยี่ยมมากไอ้หนู ถั่วต่อ18 บาทแม่งซื้อ30ได้18วายไม่ติดติดถั่วอย่างเดียวอุ้ยถั่ว2แถว36อุ้ยดอกนี้น่าจะมีไม่ติดว่าโอ้โหโอ้ย ลุงไปมองทองกับสัญลักษณ์วายแม่งเป็นตัวเดียวกันเมื่อตะกี้ ตื่นเต้นเก้อนะ วายเชื่อมไม่ติดติดถั่วอย่างเดียว อุ้ยทำไมเบ็ด30พอขึ้นเบ็ด30เบ็ดสูงแม่งอัตราการจ่ายนิ่งซะงั้น แล้วการเบ่งเราก็เงียบไปนะเชื่อมอีกดอกนี้ไม่ติด นิ่งเฉยเลยว่ะ เบ็ด30เบ็ดที่3เบ็ดความหวังเป็นทุกอย่างแล้วก็ยังไม่จ่าย แม่ดูดิทองมันน่าจะเข้าด้วยนะไม่ติด180เอาถุงเงินมาก่อน เบ่งอีกรอบนึงก็ยังไม่กระโดดลูกเบ่งได้สัก 7-8 รอบแล้วมั้งส้มอย่างเดียวอุ้ย ลงไปมองไอ้ก้อนทองอ่ะเป็นตัววายประจำเลยนะ อีก7หมุนยังไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยอ่ะลูก เอ้ยเข้าได้แล้วแหละแต่เมื่อกี้คู่รักก็กว่าจะเข้านานเหมือนกันนะแต่เข้ารอบเดียวคือจ่ายทันทีเลยนะ หวังว่าแม่งจะมีการจ่ายแบบคู่รักนะเว้ย เบ็ด30ทำระยำใจมากนะโอเคขอขยับอีกหนึ่งเบ็ดนะเป็นเบ็ด40นะ อันนี้ขอลดเบ็ดเหลือ30หมุนนะเพราะว่าถ้าเกิดใช้เยอะแม่งกลัวจะไม่จ่ายเดี๋ยวมันจะหมดกันง่ายนะ เวลาเล่นปรับเบ็ดจับปรับจำนวนหมุนก็ให้ไปแบบทางเดียวกันหน่อยนะ ตามทุน 1,300 กับความเงียบเหงาเบ่งกันอีกรอบหนึ่งเบ็ด40เฮ้ยกระโดดแล้วเว้ยเอาดิ ทัวติดไหมยังไม่ติด อุ้ยรอบนี้ขอเอามาก่อน2แถวแบบนี้สวย720ยังดียังดีจ่ายโอเคอยู่ ยังดีกระโดดรอบแรกก็จ่าย7ยี่มาแล้วนะเบ็ด40ลุ้นทองดีกว่าลุ้นทองข้างนอกน่าจะง่ายกว่าดูลักษณะแล้ว ส้มมาดอกนี้เห็นเลยขยับต่อ ส้มต่อขยับต่อลูก40ทองมาเต็มแถวหน้าแล้วคิดว่าจะมากันต่อ อย่างน้อยๆเราก็เข้าฟรีไป1รอบนะถือว่าจ่ายไม่น่าเกลียดมากนะแต่ก็ไม่ได้จ่ายจนปลื้มนะ จ่ายเป็นพิธีดีกว่าเรียกแบบนี้ ขาดทุนอยู่ 1,200 กับเบงอีกแล้วเบงอีกแล้วไม่กระโดดลูก อ่างเปาไหลมาต่อเรื่อยๆนะตอนนี้ มาส้ม โอ้โหพอปรับเป็นเบ็ดสูงแม่งสงบสงบกว่าเกมนี้ ลงอีกรอบนะเบ็ด30นะยังอยู่กันที่30หมุนนะ แม่งเกมนี้เล่น2ครั้งล่า 2-3 ครั้งหลังนี่ก็ยังไม่ชนะนะวันนี้ขอเถอะว่า เปิดหัวมาสวยนะกำไร 5,000 อย่าดึงกลับไปเลยลูกรักเอ๋ย จ่ายอยู่ใช่ไหมโอ้ย ดูก้อนทองเป็นวายจริงๆนะหลงตลอดเลย มาประทัดก่อนดอกนี้เข้ามา90ไม่ติด อุ้ยทำไมมันนิ่งจังเลยวะพอเบ็ดสูง30-40ยังไม่เห็นการจ่ายเลย โอ้โห แม่งแดกยับยับเลยเว้ย ไม่มองกำไรนะตอนนี้มองทุนกลับมาหน่อยนะ โอ้โหเหลืออยู่ 1,000 บาทแล้วดูดิ เฮ้ยจ่ายอะไรของมันวะลุงขอเล่นเบ็ด50 30หมุนนะเบ็ด50 30หมุนเราจะใช้ทุนประมาณ 1,500 นะถ้าเกิดไม่มาหรือว่าไม่มีการจ่ายเลยรอบนี้ปิวแน่นอนนะ อ่ะมาลองดูกันเบ็ด50 30หมุน ยังไม่เปิดเทอร์โบนะขอนั่งดูแบบลุ้นๆดีกว่ามาแล้วประทัดเอามาก่อน300 บาท อยากให้ลุ้นกระโดดสักครั้งว่าเบ็ดสูงๆแบบนี้ มาทัวร์ขยับ โอ้โหมาแต่ถั่ว ทองไม่ติดอีกโอ้ยมาเต็มแผงไม่ทองไม่เข้าแถวหนึ่งเฉย ยังไม่ติดยังไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยตอนนี้ ส้มมา50อีก12หมุนสงบจัดไหนข้อมูลที่บอกว่ากำลังมานะ แม่งต่างกันเวลานิดนึงมึงไม่จ่ายแล้วเหรอวะ ถั่วมาก่อน30โอ้โหเหลืออีก460แม่งตามทุนแบบอย่างเยอะเลยอ่ะ ยังไม่จ่ายอีกโอ้โหขอกด เบ็ด30เอาอีก30ครั้ง โอ้โหการจ่ายหายหมดเลยว่ะตอนแรกมาเหมือนกับจะโอเคอยู่นะพอเล่นไปเล่นมาเอ๊ะทำไมมันนิ่งเฉยเลยวะ ยังไม่เข้าลูกถั่วอย่างเดียว86อ่ะ โอ้สุดท้ายแล้วไม่ติดอะไรเลยอ่ะ แม่งได้มา 5,000 เสียกลับไปอีก 3,000 เดี๋ยวรอ lucky time กันเดี๋ยวไปเจอกัน lucky time กันอีกสัก1เกมนะตอนนี้ยอมมอบตัวก่อนแพ้ว่ะ